สวัสดีครับ คลิปนี้ พามาเลาะเขาครับ ออกมาต่างจังหวัด เลาะเบิ่งเขา โอ้เพิ่งเพิ่งปล่อยน้ำครับ ออกออกมาบ้าน อยู่หนองแคครับผม เอ๊ะหญ้าคือขึ้น โอ้ นกหลายแต่ว่า แตกสวดๆเลย เขากำลังเขียว เอ๊ะนี่มันเป็นป่าแนวใดคือหยัง ป่าป่า เป็นตาหนาวอะครับมื้อแลง <laughs> ค่ำมานี่ เป็นตาลมวีวีไหม อ๋อ มีบ้านคนอยู่ตัวนี้ เอ้า เป็นตาย้านแท้อินเทียนี่ หม้องเขาเผาหยังล่ะบัดเทื่อนี้ ฮะ เผาขยะ อืม นึกว่าบ่มีบ้านครับในป่ามีอยู่ตัวนี้ นึกว่าบ้านผีสิงว่ะ มีคนอยู่อยู่บ่บ้านนี่แหม อุ้ย ตกใจนก ต้นมะขาม อืม น่าจะเป็นบ้านร้างวะ ต้นมะขามนี่ก็เก่าแก่ครับ ผู้ใด เป็นตาอั่น เป็นตาอกหักแล้วมาอันนี้แท้นี่เห็นบ่นี่ ต่ำๆง่านี่ ย้อนโอนโตนอยู่ว่า เข้าออกนี่เป็นตาเอาหมอลำมาลงแท้นี่ สนามกว้างๆนี่ ต้นไม้ ต้นใหญ่ๆตัว อืม นึกว่าบ่ได้เฮ็ด ข้าวเดะนี่กลับมา กุกกูกุกกู ว่าสิตัดไม้ไผ่เฮ็ดข้าวหลามอยู่ครับ คือบ่เห็น คือบ่เห็นไม้ไผ่อันนี้วะ ก็เฮ็ดนาทั้งปีเนาะ เอ้ยบ่ต้องสืบมื้อแลงหนาวแท้แท้ บ่ต้องสืบ คิดฮอดศรีสะเกษบ้านเจ้าของเด้บัดเทื่อนี้ ต้นโอ้บักขามน้อยกำลังออก พอดีครับ ได้กินบักขามน้อยพร้อม น้อยอีหลีกำลังออก กำลังออกกำลังออก โอ้ยนกนกอิหยังคืองามแท้วะ หางยาวเฟื้อยเลย กอไผ่กอไผ่ ว่าว่าสิมาหาไอ้ อันนี้เฮ็ดบังข้าวหลามครับ คือบ่มี แก่หมด อึดแท้บัดเทื่อนี้ แม่งผู้ใดมาลักบักกอก คือบ่เห็นบักกอกพอหน่วยบัดเทื่อนี้ว่าสิมาบักกอก เอ๊ะไม้ไผ่คือบ่มีลำเลยวะ โอ้มีอยู่นั่นแต่ว่าน้อยคัก เอ๊ะบั้งข้าวหลามมันคือบ่มีโต๊ะขึ้นใหม่วะ แหมบักกอกบักกอกเอ้ย ผู้ใดมาลักบักกอกบ่มีฮอดใบวะ โอ้ใบมันหล่นกำลังออกดอกอีก มะกอกมะกอก คนมาเก็บเอาหมดตัวนี้ โอ้เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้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  นี่ครับ นี่คือบักกอก อืม แจ๋วเลย หล่นหล่น กอกกอก คือหล่นหน่อยแท้ เน่าบ่นี่โอ้ยบ่เน่าบ่เน่าดอก หอม มะกอกมะกอก แสดงว่ามีคนมาเอา ป๊าดพุ่นครับ ข้างบนพุ่นเนี่ย แสดงว่ามองมองมอนี่เพิ่นเพิ่น มีคนเอา มันคือบ่ค่อยหล่นปานใด กอกบักแกก อืม มันก็หล่นยากปานนี้บ่บักกอกก็ได้ คือจั่งหลายอยู่ข้างบน สามอัน กอกบักกอก เอ้ามันหน้าตัวนี้มันคือบ่ได้อันนี้น้ำเขาวะ คือปล่อยให้น้ำแห้ง กลับมาบ้านก็ได้บรรยากาศดีดีครับ ฉลองปีใหม่ก็ มื้อคืนเคาน์ดาวน์ ส่งท้ายปีเก่าครับมื้อแลง ต้อนรับปีใหม่ เฒ่าไปอีกแล้วล่ะ ฮอดปีใหม่ยามใดก็เฒ่าโลด โอ้นั่นน่ะ กอกกอก ต้องมาขึ้นซันเอา บรรยากาศดีขนาดเลยครับ สุดยอดเลย เนี่ย บรรยากาศดีดีครับ บรรยากาศดีหลายดีหลาย โอ้แสดงว่าเมื่อคืนเพิ่น จัดไปเดี๋ยวตัวนี้ผู้เพิ่นนี่ <laughs> หลักฐานยังอยู่อยู่ สอง สาม โอ้เพิ่น เพิ่นอันนี้เมื่อคืนนี่ตัวนี้ เนี่ยกล้องยังอยู่อยู่ เนี่ย สี่ เป็นเข่าดาวนะเขาอยู่ตัวนี่อยู่เนี่ย ฝังดิน <laughs> หลักฐาน แสดงว่าเป็นใน โอ้ลมพัดใบเขา บรรยากาศดีครับเนี่ย เขากำลังงาม หลายท่านก็จะกลับ ต่างจังหวัดกันเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับกลับมาบ้านก็ มาพ้อบรรยากาศดีๆเนาะ ก็ฝากสวัสดีกราบสวัสดีพี่พี่น้องทาง ทางคลิปเนาะครับเนาะ สวัสดีปีใหม่พี่น้องที่เขามารับชมย้อนหลังเด้อ เขามารับชมคลิปครับ รับชมแล้วก็ฝากกด ไลค์กดติดตามให้เด้อครับ เดี๋ยวมื้อแลงก็สิ ถ่ายบรรยากาศ พักนี้บ่บ่ค่อยได้ไลฟ์สดปานใดครับผม ครับ ปีใหม่ก็ให้ เฮงๆปังๆทุกคนครับเนาะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้อง เฮงๆปังๆทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ แค่นี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ สวัสดีครับ